คือฝ้าอิทเนี่ยถ้าใครเคยมาเห็นแบบมาเห็นมามาเห็นอิทเลยนะมาเห็นฝ้าอิทเลยนะ จะรู้ว่ามันหนามากหนาจริงๆหนาแบบไม่รู้จะบรรยายความหนาของมันยังไงมันเหมือนกับมันเหมือนกับเอาสีมาป้ายไว้เลยอะผิวดีขึ้นอะตรงจุดนี้ที่มันเป็นปื้นอันนี้หายไปเลยมันมันหลุดอะ มันหลุดแล้วมันสว่างขึ้นแล้วมันรู้สึกมันบางขึ้น แต่ตอนนั้นคือมันจะหนากว่านี้สีมันจะเข้มกว่านี้แต่นี่มันบาง สวัสดีค่ะมาคุยกันเรื่องสบู่ใช้ไปได้สักแค่ประมาณอาทิตย์กว่าๆแต่เป็นใช้วันเว้นวันเพราะออกนอกพื้นที่ลืมบ้างอะไรบ้างนะคะ แล้วก็มาอัปเดตให้ดู อืม อัปเดตให้ดูนะคะ เห็นไหม คือฝ้าอิทเนี่ยถ้าใครเคยมาเห็นแบบมาเห็นมามาเห็นอิทเลยนะมาเห็นฝ้าอิทเลยนะ จะรู้ว่ามันหนามากหนาจริงๆ หนาแบบไม่รู้จะบรรยายความหนาของมันยังไงมันเหมือนกับมันเหมือนกับเอาสีมาป้ายไว้เลยอ่ะมันหนาแบบมันอยู่กับอิทมานานยี่สิบกว่าปีแล้วนี่มาอัปเดตให้ดูอืม ฝั่งนี้นะ เห็นไหมคะ ตรงนี้นะ มันลึกขึ้นมามันสว่างขึ้น ตรงจุดนี้นะคะเนี่ยมันสว่างขึ้น ยึดเริ่มมั่นใจแล้วอ่ะอืม แล้วผิวผิวดีขึ้นน่ะตรงจุดนี้ที่มันเป็นปื้นอันนี้หายไปเลย ตรงนี้เป็นเกล็ดๆเล็กๆน้อยๆเนี่ย ไอ้ตรงนี้จางๆมีนิดหน่อยเนี่ยนะมันเป็นวงอย่างนี้นะ เป็นวงอย่างนี้นะ อืม สบู่อินทผลัม แล้วดูหน้าผากนะ ดูหน้าผาก เนี่ยนะหน้าผากนะ ดูหน้าผากนะ เห็นชัดๆเลยหน้าผากนี่เห็นชัดเลยเนื้อฟูขึ้นจากตึงๆแห้งๆ เดี๋ยวส่องกระจกทางนี้ ตรงนี้ อันนี้ยิ่งชัดเข้าไปอีก เนี่ย วันวันแรก ถ้าใครดูเม้มแรกนะ นิดเดียว นี่ ลึกเข้าไปอีกแล้วนะคะเนี่ยอืม ดูอันนี้นะคะกว้างขึ้น จุดเนี้ย อิทมองว่านี่คือมันก็ ยังไงล่ะ ของจริงๆอ่ะ คืออย่างอื่นเขาอาจจะแอปบ้างอะไรบ้าง นะคะ มันก็เลยไม่ ไม่นั่นเท่าไหร่ แต่อันนี้คือใช้เอง ผลิตเอง จากที่มันเป็นปื้นเป็นวง ประมาณนี้ใช่ไหมแต่ตอนนี้ดูดิอืม มันมันหลุดอ่ะ มันหลุดแล้วมันสว่างขึ้นแล้วมันรู้สึกมันบางขึ้น แต่ตอนนั้นคือมันจะหนากว่านี้สีมันจะเข้มกว่านี้แต่นี่มันบางสีตรงตรงตรงที่ยังไม่ออกคือมันมันสีมันจางลงแล้วไอ้ตรงมันก็มีรอยหลุดออกเห็นไหมคะอืม มันรอยหลุดไอ้แถวนี้เนี่ยไปเลยเกลี้ยงเลยแล้วหน้าเด้งด้วย ตรงนี้เนี่ยมันออกมาเลยเนี่ยเพราะมันปกติมันมานี่เลยแล้วลามเป็นหนวดหนวดก็จางลง นะหนวดก็จางลงตอนหนวดก็เป็นปื้นมาอย่างนี้ก็เลยต้องแต่งหน้าตลอดโดยเฉพาะข้างนี้ ข้างนี้นี่เห็นชัดมากเห็นไหม หลุดออกไปเป็นริ้วเลย เนี่ยนะคะหลุดออกไปเป็นริ้วเลย อืม แล้วลึก คือเนี่ยพลาดคือไม่ได้ถ่ายตอนครั้งแรกที่มันเป็นวงนะที่มันเป็นทั้งหมดนี่อย่างนี้นะ แล้วครั้งนี้มันก็เลยดู วันนี้ที่มันหลุดอันนี้คือ ผลผลิตจากสบู่อินทผลัม ใช้ถ้านับจำนวนวันก็ประมาณ อาทิตย์หนึ่งอะเจ็ดวันแปดวันเนี่ยเพราะมันใช้วันเว้นวันบ้างอะไรบ้างไปใช้สบู่อื่นบ้างออกเดินทางลืมเอาไปบ้างแต่มันก็หลุดนะนะ เนี่ยพอเริ่มใช้สบู่มันก็หลุดใช้จริงจังติดต่อกันสามวันหลุดเลย อืมวันนี้อีกเมื่อวานหนึ่งวันหนึ่งวันนี้วันหนึ่งดูดิ คือเราเห็นแต่เขารีวิวเราก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นฝ้าจริงไม่จริงหรืออะไรยังไงใช้อะไรแต่นี่เราทำเอง คือเราจ้างผลิตเอง อินทผลัมจากสวนเราเอง นะคะจากเกษตรกรที่เอามาให้เราขายแล้วผลผลิตมันเหลือ เราก็เอาไปให้แลบทำ นะคะจากที่มันแบบนั่นแล้วก็ทดลองเอาไปให้ทางแลบทำสบู่ นะคะ เนี่ยจากที่ผลประโยชน์จากวิตามินในอินทผลัมนะคะวิตามินต่างๆเนี่ยเออมันได้ผลจริงๆอ่ะ ผลจากจากตัวไอ้แดงเลยเนี่ยเนี่ยดูดิรอยมันหลุดออกเห็นไหมคะ นะคะวิตามินต่างๆที่มีในอินทผลัมโดยเฉพาะกลุ่มวิตามินซีต่างๆเนี่ยดูมันหลุดนะ เห็นไหมคะเนี่ยให้ดูตึงๆเนี่ยรอยหลุดออกไปเมื่อก่อนมันก็เมื่อก่อนมันก็ดำเป็นชุดอย่างนี้เลย มันดำแบบเหมือนเอาสีทาอย่างเงี้ยเห็นไหมเนี่ยมันหนาแบบตรงนี้เห็นไหมคะมันเป็นร่องมันเป็นร่องแบบเหมือนกับกดทับอะซึ่งมันเป็นแบบรอยเหมือนดำมาอย่างเงี้ย สีแบบเนี้ย มันทั้งหมดเนี่ยมาถึงเนี่ย แต่ว่าตอนนี้ดูมันจาง มันจางออก มันจางออกแล้วที่หน้าผากเนี่ย ก็เห็นชัดเจนหลุดออกเนี่ยตรงนี้หลุดออกเมื่อก่อนมันจะเป็นแผ่นอย่างนี้ เป็นแผ่นดำอย่างนี้ นะจากคนที่ต้องต้องต้องคนที่เคยมาเห็นตอนไม่แต่งหน้า หลายๆคนที่มาเห็นนี่ตอนไม่แต่งหน้ามันก็สว่างขึ้นเห็นไหมคะเนี่ยตรงจุดเนี้ยมันสว่างขึ้นมันใสขึ้นแล้วเนื้อนี่เด้งขึ้น เนื้อรู้สึกว่าไม่ไม่ไม่ตึงไม่ตึงไม่แห้งนะคะ ริ้วรอยคนอายุห้าสิบเอ็ดปี จุดนี้เห็นไหมคะ จุดนี้นี่เห็นชัดมากพี่ตื่นเต้นตรงนี้มัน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 จางลงแล้วมันก็เห็นเป็นรอยสีขาวด้านล่างจากของฝ้า อืมเห็นไหมคะ นะคะมันก็จะจางใส หน้ามันใสขึ้นอ่ะแล้วตรงนี้มันใสขึ้น อย่างเงี้ยค่ะ คิดว่า สบู่นี้ได้ผล นะคะ แล้วก็จะผลิตออกมาจำหน่าย เนาะ เพราะว่าเราใช้เอง นะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันเป็นสบู่ที่ ผลิตจากผลิตภัณฑ์นะคะ ผลิตภัณฑ์จากอินทผลัมจากสวนเราเองนะคะ แล้วก็อ่านี่คืออีก product หนึ่ง ที่เราจะจะทำขึ้นมา แล้วก็ให้เกษตรกรไปทดลองใช้แล้ว แต่เชื่อว่าหลายๆคนใช้และหลายคนอาจจะไม่ได้ใช้เพราะเอาไปเฉยๆ ลองใช้ครั้งสองครั้งแล้วไม่ได้ต่อเนื่องนะคะก้อนเล็กๆแค่นั้นนะใช้จนหมดนะคะน่าเห็นผลเลยจากขนาดทดลองตรงนั้นนะนะคะ นะ แล้วก็ที่จะตามมาก็คือจะเป็นซีรั่มแล้วก็ครีมจาก เนื้อของอินทผลัมเอาไปสกัดเป็นสารตั้งต้นดึงเฉพาะกลุ่มวิตามินที่อยู่ในอินทผลัมออกมาทำเซรั่มแล้วก็ทำครีมนะคะรู้สึกว่าผลิตภัณฑ์แรกเนี่ยก็เป็นสบู่คิดว่าประสบความสำเร็จนะ จากสบู่นะถ้าเป็นเซรั่มแล้วก็ครีมบำรุงผิวมันน่าจะดียิ่งขึ้นแล้วก็มันเป็นเซต มันน่าจะโอเคนะคะได้ช่วยเกษตรกรไปด้วยนะแปรรูปเป็นอย่างอื่นด้วยนอกจากอาหาร ที่จะตามมาต่อจากสบู่ก็คือครีมทามือนะคะลองดูว่ามือเราย่นๆเนี่ยมันจะช่วยนะคะสำหรับคนที่มีอายุแล้วในมือจะแห้งมากเป็นครีมทามือ อะไรประมาณนี้นะคะ สวยยัง คือ ไม่มีใครอยากจะให้เห็นหน้าสดนะคะแต่ว่า อยากอยากให้เห็นถึงที่สิ่งที่เราผลิตนี่คืออินทผลัมนะคะพืชที่มีวิตามินซีแล้วก็มีวิตามินต่างๆที่มีคุณประโยชน์ต่อ ร่างกายเราเนี่ยเยอะมากนะคะเยอะมากเพราะฉะนั้นมันคือมันคือจุดขายในหลายๆอย่างหนึ่งนะคะเป็นพืชแห่งศรัทธาอ่าเป็นพืชเป็นผลไม้ที่พระเจ้าประทานสองนะคะมัน มีคุณประโยชน์มากมายมหาศาลนะคะกินอินทผลัมอย่างเดียวไม่ต้องกินอย่างอื่นก็ได้นะคะ อ่าแล้วเนี่ยนะคะประโยชน์จากวิตามินซีเอามาแปรรูปมาเป็นสบู่ช่วยรักษาฝ้าทำให้หน้านี่สวยต่อไปอีทคง นะคะ แบบแล้วอิทสังเกตนะคะเนี่ย ปกตินี่อิทจะรองพื้นแบบเยอะมากและหนามาก แต่นี่คือรองพื้นแค่ชั้นเดียว พอลงพื้นชั้นเดียวปุ๊บแต่งหน้าเข้าไปปุ๊บเนี่ย จะเหมือนกับหน้าธรรมชาติเลยนะคะ หน้าหน้าอีจะธรรมชาติแล้วก็ดูดูแป้งที่ซึมนะคะ แป้งที่ซึมเข้าผิวเนี่ย มันจะเป็นเนื้อเดียวกับผิวนะคะ เป็นเนื้อเดียวกับผิวแล้วก็นะคะ ผิวเด้งนะคะ ผิวเด้งดีไม่เหี่ยวไม่แห้งนะคะ ไม่เหี่ยวไม่แห้งมันเด้งดีนะคะ เพราะฉะนั้นอีกตัวหนึ่งก็คือเกษตรกรบ้านเราเนี่ย ใครที่มีสวนนะคะ มีสบู่ มีสบู่ติดสวนไว้ เวลาใครมาเยี่ยมชมนะคะ ที่สวนเราก็จะเป็นสบู่ เอาสบู่ของเราในกลุ่มสมาชิกเนี่ยไปใช้นะคะ เพราะฉะนั้นอีอยากจะโชว์ก็คือฝ้าของอีที่มันรักษาเนี่ยมันหายแล้วมันดีขึ้นอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลยอยากอยากอยากจะโชว์ เพราะฉะนั้นผิวหน้าไม่ตึงไม่แห้งนะคะ แล้วมันมันมันชุ่มชื้นขึ้นนะคะ ใช้ครีมก็เนื้อครีมมันจะลงง่าย ปกติเวลาทาครีมนะคะ เราลูบไปทางไหนนะครีมติดมือเราไปด้วย ไปซ้ายครีมก็ไปขวาก็ไป มันไม่ค่อยซึมสู่ผิว ตั้งแต่ใช้สบู่อินทผลัมเนี่ยนะคะ ครีมที่ทาลงไปบำรุงผิวเรา มันซึมสู่ผิวนะคะ แล้วก็ <coughs> ครีมกันแดดเนี่ย ปกติแล้วทาครีมกันแดดมันจะไม่ค่อยเข้าเนื้อนะคะ เวลาที่ทาครีมกันแดดมันจะไม่ค่อยเข้าเนื้อ มันจะกองกองแล้วมันก็จะเป็นแผ่นนะคะ เอาผ้ามาใครเคยมีปัญหาบ้างทาครีมกันแดดและครีมกันแดดไม่ลงผิวนะคะ มันมันเป็นแผ่นแล้วมันไม่ซึมนะแต่อันนี้พอทาครีมกันแดดหลังจากครีมบำรุงผิวแล้วลงครีมกันแดดนะคะ พอลงครีมกันแดดปุ๊บมันซึมมันซึมแล้วมันแต่งหน้าง่ายนะคะ ถ้าลงครีมกันแดดแล้วอ่าปกติเนี่ยจะไม่ค่อยอยากจะลงครีมกันแดดเพราะว่ามันแต่งหน้ายากมันแต่งไม่ค่อยติดนะคะ เพราะว่าเนื้อครีมกันแดดเนี่ยมันจะมันแห้งแล้วมันจะเป็นแบบเหมือนกับเป็นฟิล์มอะนะคะ มันจะทำให้แต่งแต่งหน้ายาก แต่เนี่ยมันทำให้ผิวเราเด้งดีแล้วก็แต่งหน้าง่ายนะคะ ซึมแล้วแต่งหน้าง่าย เนื้อเนื้อเนื้อเราเด้งขึ้น เนื้อเราแบบดีขึ้นนะคะอีห้าสิบเอ็ดปีแล้วเนี่ย รู้สึกว่าหน้าอีดีกว่าตอนที่อีสี่สิบแปด สี่สิบเก้าซะอีกนะคะ รู้สึกผิวผิวหน้าจะจะดีกว่า ตอนนั้นจะกล้านจะกล้านมากแต่งหน้าก็ไม่ค่อยลง เนี่ยจัดการแล้วดูดูตัวเองแล้วแบบดูดีมากนะคะ แต่งหน้าได้ได้เนียนแล้วก็แต่งได้ได้ไวขึ้น ปกติใช้เวลาเป็นชั่วโมงชั่วโมง ก็ฝากไว้เท่านี้ค่ะ ไลฟ์สั้นๆ ง่ายๆนะคะ อย่าลืมนะคะ ใครสนใจสบู่อินทผลัมนะคะ จองมาได้เลย โอเคนะคะ สวัสดีค่ะ